วัยรุ่น จี สามสิบ ต้องดูคลิปนี้นะครับ นี่เลย BMW นะครับ เครื่องดีเซลทำอย่างไรให้ได้เสียงเครื่องเสียงท่อแบบ Supercar นะครับ มาฟังกันนะครับ นี่ฮะ สตาร์ทรถมาเนี่ย รอบเดินเบาก็มีเสียงที่กระหึ่มแล้ว แต่คราวนี้ผมออกตัวก่อนว่าผมไม่แน่ใจว่า iPhone สิบสี่ ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ กับเสียงเนี่ยมันจะดูดเสียงท่อได้ได้เท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงที่ผมยืนฟังตอนนี้เนี่ยนะครับ แบบไม่มโนเสียงโคตรเพราะโคตรเพราะจริงๆนะผู้ชม นี่คือรอบเดินเบาที่ต่อให้คุณตีท่อจริง รอบเดินเบาเสียงคุณก็ไม่ได้แบบนี้ และที่สำคัญเสียงแบบเนี้ยเราสามารถที่จะตั้งและปรับเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียง Lamborghini Ferrari Porsche เสียง เอ เอ็ม จี จี หกสาม เอส หกสาม จี ที อาร์ คือมันมีเยอะมาก และที่สำคัญเป็นแบรนด์เดียวที่นำเข้าจากรัสเซีย แท้นะครับ ไม่ใช่ของจีนนะนะครับ และตัวนี้เนี่ยนะครับ เราใส่เป็นตัวสองลำโพง เสียงกระหึ่มแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่นำเข้าจากรัสเซีย และปรับเปลี่ยนเสียงได้ หลากหลายเสียง ไม่ใช่เป็นเสียงแค่โทนสูงโทนต่ำนะพูดง่ายๆว่าลูกเล่นเขาเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังตอนเบิ้ลเครื่องแล้วออกตัวกันนะครับอ่ะฟังกัน คือถ้าเราขับอยู่บนรถนะครับ มันก็จะได้ feeling การขับขี่อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะจากเสียงเครื่องที่เราฟังเสียงจากเครื่องดีเซลนะครับ เราก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับว่าเครื่องดีเซลจังหวะมันเป็นยังไง แต่เสียงท่อที่มันออกไปมันจะเงียบนะครับ แต่พอเรามีได้เสียงพวกเสียงท่อแบบนี้ออกมานะครับ ที่เป็นเสียงจาก Thor Active Sound feeling การขับขี่ก็เปลี่ยนไป มันก็เสริมอารมณ์นะครับ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้ feeling ในการขับขี่มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องตีท่อจริง ไม่หลุดประกันศูนย์นะครับ ใครที่สนใจคอนเซ็ปต์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตีท่อจริง ใส่ท่อพวกนี้เข้าไป วันหนึ่งอยากจะถอดออกนะครับ เปลี่ยนไปใส่อย่างอื่น ก็สามารถ set calibrate เปลี่ยนรุ่นได้นะครับ แต่วันหนึ่งคุณอยากจะขับมัสแตงนะ แล้วคุณอยากจะเอาท่อมาใส่มัสแตงนะครับ ก็ใส่แล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับแล้วคุณดูการ backfire ของเขาสินะเนี่ยนี่คือรอบเดินเบานะคือเนี่ย นะครับนี่คือรอบเดินเบาอ้าวทำไมมาแต่งไม่ตีท่อจริงอ่ะตีท่อจริงก็ได้ครับแต่ feeling การตีท่อจริงมันก็จะแว้นอีกแบบหนึ่งมันก็จะแบบแฟดแฟดแฟดมันก็ได้อีก feeling หนึ่งก็แล้วแต่ใครชอบนะแต่ถ้าใครชอบรอบเดินเบาแบบเสียงเพราะๆแบบนี้เอาง่ายๆว่า คุณไม่ได้ขับแฟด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  ไปที่ไหนต่อให้คุณขับแบบเนี้ย บางคนเขาก็ไม่ชอบเพราะมันไปทำสร้างความ หนวกหูให้คนอื่นอะแต่ถ้าเสียงแบบเนี้ยเนี่ยเสียงเนี้ยรอบเดินเบาเนี้ยเนี่ยคุณจอดอย่างเงี้ยเนี่ยพอจังหวะที่รอบมันสูงนะ คือขึ้นมานะคือเพื่อน คุณขับเข้าหมู่บ้านขับเข้าห้าง ค่อยๆขับ หล่อหล่อไหมหล่อไหมเสียงแบบเนี้ยเนี่ยเดินผ่านมาเนี่ย โอ้โหเสียงเพราะว่ะ รถอะไรวะทำไมเสียงเครื่องขนาดนี้นะเห็นไหมครับ feeling มันเป็นอย่างนี้ครับในเรื่องของ Active Sound นะครับที่หาซื้อไม่ได้